พลัง อรหันตานันจะเตเชนรคังปันธามิสัพพโส เตธนทาสุขิตาวินุนหาพุทธศาสเน ปโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยติปิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธี ภวันตุเต สาธุ
กล่าวอธิษฐานจิตประจำวัน บุญใด ที่
ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตตรธรรมเก้าในทันทีข้าพเจ้า
เป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้อง
ท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เรียกแท้ได้พระพยากรณ์แด่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพสิบแปดประการขอให้ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงยินดีในการรักษาศีลไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้งห้าพึงเว้นจากวัตถุดังกล่าวคือกามคุณขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงพบมิชั่วพึงพบแต่บัณฑิตทุกเมื่อขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาสติวิริยะโอตตัปปะความเพียรและขันติพึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนเขาคนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในวาแห่งความเสื่อมและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถและธรรมขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขาดในธรรมะที่ควรรู้ประดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้นความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อคำที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเรื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาอุปสมบทแล้วเป็นคนรักศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดาขอ ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวกตรัสรู้ได้พลันกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเลิศอันประกอบด้วยธรรมะมีวิชาเป็นต้นถ้าหากพระพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเป็นเปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอัพยาปัชฌาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอานีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นอัณฑชาที่เกิดเป็นชาลาภุชาที่เกิดเป็นสังเสรชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับกุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวเถิด